สวัสดีทุกท่านครับผม เดี๋ยววันนี้มาฟังอัปเดตในส่วนของดัชนีดาวโจนส์กันนะครับ ไปดูแท่ง day ก่อน แท่ง day นะฮะมีการขึ้นมาทดสอบแถวโซนบริเวณแนวต้านนะครับ Match Order เมื่อคืนนะฮะ ผลักราคามาจาก low นะครับแนวรับนั่นเองนะฮะ ชุดของเมื่อคืน ก็อยู่ในโซนนี้ นะครับในแผนเดิมนะครับก็มีวางแนวรับตรงนี้ไว้ให้นะฮะสำหรับใครที่ติดตามแผนการอัปเดตแนวรับแนวต้านก็น่าจะพอ มีไอเดียในการเข้าเทรดในฝั่ง buy ได้นะครับในส่วนของวันนี้เล่นยังไงดีนะฮะ ราคาปิดเป็นแรง buyer ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยเราหาโซนแนวรับรออีกโซนละกันนะครับก็จะมีกรอบบริเวณตรงนี้นะครับ33789นะครับจนถึงกรอบ33715นี่โซนแนวรับกรอบที่1นะครับกรอบที่2นะฮะ33912นะครับจนถึง กรอบ33972นะฮะเป็นแนวรับ ที่ใกล้ที่สุดที่ราคามีโอกาสจะมาถึงนะฮะ ไปดูที่ High นะครับ ราคาทดสอบไปแล้วเนาะเหลือแก็ปอยู่นิดนึงนะครับ34371.55 ในส่วนของวันนี้ถ้าราคาขึ้นไปไม่สามารถ test ทำ high ที่สูงกว่า high เดิมได้เราจะ sell อีกทีหนึ่งตรงนี้ นะครับ นะแต่ถ้าเบรกขึ้นไปนะครับ มีแนวต้านถัดไปอยู่ที่34601ถึง34935.68นะก็เป็น target ที่เขาจะขึ้นไปได้นะครับมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้ดังนั้นเนี่ยนะการเทรดในวันนี้ครับและแนวรับก็อยู่ในโซนประมาณนี้นะครับ target ก็คือ high เดี๋ยวเราดูในส่วนของช่วง สายๆบ่ายๆนะครับสักประมาณ4โมง5โมงอีกทีหนึ่งว่าราคาจะฟอร์มตัวอย่างไรในการอัปเดตแนวรับแนวต้านของดัชนีดาวโจนส์ก็อัปเดตกันประมาณนี้นะฮะผมขอบคุณครับ